สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mon jung นะครับ วันนี้ก็มีโปรดีๆในเซเว่นมาฝากเช่นเคยนะครับ เป็นโปรจากไทยน้ำทิพย์นะครับ เป็นโปรประจำเดือน ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนถึง 23 พฤษภาคมนะครับ 2565 อันนี้เป็นโปร 7 วันแรงนะครับ จะมีวันที่ 28 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ 2565 ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไปดูกันได้ ในส่วนของโปรประจำเดือนนะครับ วันที่ 24 เมษายนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ที่อ่านดูนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่โค้กลิตรกับน้ำแพ็คนะครับ โค้กไม่มีน้ำตาล สไปซ์ไม่มีน้ำตาล ขนาด 1 ลิตร 2 ขวดปกติ 50 บาท พิเศษเหลือ 42 บาท All Member รับ M Stamp 1 บาท น้ำดื่มน้ำทิพย์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ แพ็ค 6 1 แพ็คปกติ 69 บาท พิเศษเหลือ 49 บาท All Member รับ M Stamp 1 บาท โปรน้ำแพ็ค 6 ขวดคุ้มมากเลยนะครับ ลดถึง 20 บาทเลยนะครับ ถูกกว่าโปรขวดอีกนะครับ
Wow.
ไปครับ เดี๋ยวเราไปจัดโค้กกันครับ เหมือนจะยังไม่ได้ติดป้ายส่วนลดนะครับ เดี๋ยวค่อยให้น้องพนักงานเช็คโปรให้ครับ
ไออันเนี้ยโปรใช่ไหมโปรป่ะเช็คให้หน่อยอ่า
เอาเบอร์ไหมครับ
ใช่
2 ขวดนี่ประหยัดไป 7 บาทครับ น่าจะได้เป็น M Stamp อีก 1 บาทนะครับ เป็นโค้กขนาด 1 ลิตรนะครับ เป็นแบบ original นะครับ ตัวหนังสือเป็นสีขาว ส่วนฝาสีเหลืองเนี่ยเป็นส่วนของการชิงโชคนะครับ โค้ก 1 ลิตร ปกติ 2 ขวด 50 บาท ตกขวดละ 25 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นโปรเดือนนะครับ 2 ขวด 43 บาท ลดไปตั้ง 7 บาทนะครับ ได้ M Stamp อีก 1 บาทนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้มาดื่มโค้กกันครับ พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มโค้กสายปิกนิกสายปาร์ตี้ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่อง Mon jung เก็บเรื่องราวในชีวิตดีๆมาฝาก อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ